ไอ้ที่กออะไรตัวใหญ่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับทีมงาน Anda Fishing ครับผม วันนี้เราจะมาตกปลากดคังปลากระพงไม่เอาครับ วันนี้มาเอาปลากดคัง ปลากระพงเราไม่ตกครับวันนี้ อาร์ต
ปล่อยใช่ไหม
ถามโปรอาร์ตหน่อยโปรอาร์ตครับวันนี้ปลากดคังกินอะไรครับผม
วันนี้ถ้าเอาให้ดีเลยนะครับ จากผมวิเคราะห์มานะครับ เหยื่อหมักครับ ทั้งเหยื่อเย็น ทั้งเหยื่อหมักได้หมดครับ
แต่บอกเขาให้ใช้เหยื่อปลอมเลยนะครับ
ไส้ไก่ไงครับ
อืม
เป็นหนอนนะพี่
อืม
ไส้ไก่น่าจะดีครับ ใช่ครับ น่าเป็นไส้ไก่
สัมภาษณ์น้องไม้หน่อย
เอาเลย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 
นี่ไง
อะไรครับ
มาช้อนปลา
ตึกเราก็เชื่อใช่ไหม
มาช้อนปลา
อืม
เสียค่าคันพันมาช้อนปลาเนี่ย
ช้อนปลาเดียว
ช้อนปลาอย่างเดียว
โอ้ยช้อนปลาเดียว
น้ำขายนะครับฝั่งมันมีน้ำขายด้วยครับ ล่มเนเต้
ไหนครับฟังไหนครับ
ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
ครับ
วันนี้แมทปลากี่ตัวปลาอะไรมั่งยังไง
วันนี้เห็นบอกว่ามีปลากดคัง เท่าไหร่สองร้อยโลป่ะ
สองร้อยครับ
สองร้อย
สองร้อยโลปลากระพงสองร้อยห้าสิบโลไหม
ใช่ครับ
สองร้อยห้าสิบโล ค่าคัน
สองเก้า
สองเก้า ตีง่ายๆก็พันหนึ่งแล้วครับ ก็เดี๋ยวติดตามชมกัน ว่าผลงานจะเป็นยังไง ช่วงเย็น ครับ หลุดละ นะ เฮ้ยสีแดงก็แดกใจเย็นรอเรื่อย
โอ้ยใจร้อนนะ
อ้าวไม่เชื่อกูอีก เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย กระพง
แดงไม่แดง
มาเลยกันไม่รู้ละ
โอ้โหข้าวตีฝั่งนี้ก็ได้แหม อยู่ที่ไหนอาร์ตยังไม่โดนเลยเนี่ย
รู้กัน
ตีมันได้อาร์ตอาร์ตยังไม่โดนปลาเลยตีมันทำไมไม่รู้
ไม่นะกอหลกปลากันจันครับ
นี่พักไม่ได้อะ
เนี่ยเป็นไง ไม่ได้ คู่เลย อุ้ยเชี่ยบังกล้อง ปล่อยเลย
พี่ปลดสายเลยก็ได้พี่ ได้ได้ได้
สวัสดีครับ ดำนะ ปลามันไม่ค่อยมีแรงเลยนะ
เป็นแค่เงียบเงียบแค่เดี๋ยวแบบไอ้นี่ครับ
อืม
กินอะไรแก๊ปกัน กันกันแก๊ป กันแก๊ปครับ
สีดำ
เอาละครับ ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะไล่สัมภาษณ์ ทีมงานแต่ละคนว่าเป็นไงบ้างแหละเริ่มจาก คุณอาดัมบาลาด
ครับ
ว่าไงครับ
ดีครับปลากัดเรื่อยๆครับ
โดนโดนปลาแล้วครับ
ได้กระพงอย่างเดียวครับตอนนี้หาปลากดคังอยู่ครับ
อืม ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย
เที่ยงครับยังไม่เที่ยงครึ่ง
โดนไปกี่ตัวครับ
โดนไปหกตัวแล้วครับ
ครับตามมาหาต่อไป
ตามหา
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น นี่ครับ นั่งทำอะไรครับ นั่งรอ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ทีมงานนู้นก่อน อ่า นะเป็นไงบ้างครับ
ร้อนครับ
ร้อน
ร้อนที่หัวครับ ไม่ได้ร้อนที่ตัวครับ
จริงครับ
<laughs>
ตอนนี้เวลาเที่ยงเป็นไงครับปลาโดนไหม
ไม่โดนครับเที่ยงอะ ไม่โดน
ต้องตามหากันต่อไป
ไม่เด็ก
ไม่แดกด้วยพูดจาไม่พอเลย โอ้
มันไม่เด็ก
นี่ นาเบนนะครับนาเบนดู นักกอล์ฟครับห่างหายจากวงการ ไปตกกระพง บุฟเฟ่
ยอม
อะไรนะครับ
ยอมวันเนี้ย
พกดวงหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้เอามาเลย สู้มนเทียนไม่ได้เลยวันเนี้ย
โอ้หนเทียนกินอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ร้อนไหมครับตอนนี้
ไม่ร้อนเท่าไหร่
อืมแต่แต่รู้สึกว่าน้าคนนี้จะจะร้อนตั้งแต่ตูดจนหัวแล้วครับเนี่ย
ก็ร้อนเฉย
ดู น้าใช้เหยื่ออะไรตอนนี้
นี่ฮะคดีครับผม
ดี
คดียกนะฮะเช็ด เช็ด เช็ด
ๆครับ
เช็ด
เขาบอก
ฮะ
ไม่บอก
ไหนบอกโดนโดนยังไงหน่อยครับ
ไม่รู้
วัดวัดวัด
นะครับ
วัดก็ไม่โดนครับ ผมเองอยู่ครับ ตรงนี้มีป่าหรือเปล่าเนี่ย
เอากล้องลงไปดูไหมครับเอากล้องลงน้ำไหม
ไม่ต้องใส่คีสใช่ไหม น้าคืออะไรกิน
ใช่ครับนะว่ากินกันดี กะดีแกอยู่ข้างหน้านี่เอง
ตกไปเลย
มาเลยครับ
แน่นอนครับ
โอ้ อะไรครับ
กันครับผม
ตกไปเลยกูงอนแล้ว
เหยื่อเหยื่ออะไรนะครับเหยื่ออะไรนะครับ เหยื่ออะไรนะ
อยู่ลาครับผม อยู่ลาครับผม
โอ้ไม่ไม่ใช่ลุงโอ๋เหรอ
ไม่ใช่น้องโอครับผม
เฮ้ย มาเหี้ย
เฮ้ยเอาวิ่งไงวะ
โอ้ยไอเทีย
เหี้ยตีตีตะกี้เป็นสิบไม้เหี้ยเหยื่อตัวเดียวกัน
แล้วนี่ตีกี่ไม้อะ
เอ้ยเปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีด้วยเหี้ย
เสื้อลายปะเสื้อลายปะ ปลาเลยครับดูดูปลาครับ
เปลี่ยนสีด้วย เพื่อนกูตีเป็นสิบไม้ไม่แดกเหี้ย
เฮ้ยระวังใกล้ๆดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวตก
ตกไปทางมันขึ้นไปแล้ว
ดูครับดูดูดูเหยื่อครับ ไหนไหนเหยื่อหาย ไหน เหยื่อหายดูว่าเต็มปากเลยครับ ตัวที่อะไรแล้วครับนะ
สี่
เป็นไงครับ
สุดยอดครับ
ปลาอะไรครับเนี่ย
น่าจะปลากดคัง
มันช่องอะไรนะ Anda TV ครับ
Anda TV Anda Channel
อันดา Channel
ดูครับ เสียงรอกหวาน ตัวที่อะไรแล้วครับเนี่ย
คนอัดชื่ออะไรเนี่ย
ปลากระพงหกตัวแล้วครับนี่ลองขึ้นมาก็น่าจะเป็นปลากดคังตัวที่สองแล้วครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่ว่าจำหน้าไปแล้วไปทักว่าว่า
จริงเหรอครับจริงเหรอ
ถ้าไม่ตัดต่อบันไลเลย
จริงเหรอ
ลองเป็นคนอื่น ไม่แน่ครับ
อ๋อ ดูปลาครับ
ไม่ได้
หางแดงๆ นั่นสวย อีกหน่อย รถไปรถไป โอ้โห
เฮ้ยคันคันคัน ดูครับมีอะไรมาครับปลาอะไร
ปรากฏใครครับ เจแดงนิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
ตัว
ปลาปลา
ดูดูดู
ติดนิดเดียวเองครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดยอดครับ
อืม